ไหนไม่ได้มีอะไรรอบเรา
ก็
ต้องหาได้มาตักละตักแล้วดูหินนะ
ไม่เป็นไรครับ
อยู่ข้างล่างพอ
ระบบมือไปก่อนระบบมือไปก่อน
เออ
อ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นพวกหินแข็งๆเนี่ย
สงสัยจะไม่มีใครทำด้วยอ่ะ
อืม
<laughs> เขาขี้เกียจทำ
ไม่ถ้า มันต้องจริงๆอ่ะมันต้องมีเครื่องตีป่นอีกเครื่องหนึ่ง เพื่อเอามาบด
มันจะตีได้ครับมันตีพวกหินก็เป็นหินแดงครับมันไม่ใช่หินก้อนใหญ่ๆพวก
ใช่มันจะเอามาตีป่นให้มันละเอียดก่อน ใช่
ทำถนนอะไรเงี้ย
มันจะเป็นตีป่นให้ละเอียดปุ๊บพอละเอียดปุ๊บเราเอามาผสมผสมปุ๊บ
ประมาณนี้นะ
พอลงมาปุ๊บเราก็ใส่อัดเม็ดต่อเลย
ตอนที่จะจัดซื้อจัดอะไรก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรมันต้อง
แต่กลัวแต่มันจะไปอุดรู
อืม
ใช้อะไรมั่งประมาณนี้นะคิด
งั้น
อ๋อ
ว่ามีแต่เครื่องตัวนี้กับอัดก็พอ
ลองจากนี้ก่อนก็ได้ครับ
เนาะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ
ไปก็ซื้อใส่กับเครื่องแล้วพ่นเลยอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเริ่มได้
ความชื้นก็ได้แล้วพอดีเลย แต่ตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันจะใช้กำลังเยอะที่สุดก็คือไฟอ่ะ มันจะดึงมาครับ
อ่ะโอเค
ถ้าเราอยากได้ไวอ่ะตั้งตรงนี้เอาครับแต่ว่ามันจะกินแรงเพราะตอนนี้สายแรง เนี่ยเราตั้งตรงนี้เอาให้มันออกไวๆ
<laughs>
ส่วนใหญ่มันจะเป็นโพรงเราก็เกลี่ยเรารอฟังเสียงก็ได้ครับ มันจะเป็นโพรงแบบนี้ ก็คือเม็ดขนาดเนี้ยถ้าเราอยากได้เม็ดยาวกว่านี้ก็คือเวลาไว้ตาก ปุ๊บพอเราตากไปปุ๊บมันจะพลิกมันจะหักเองครับเห็นไหมพอเราหักเนี้ยมันจะหักเองเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆนะครับขั้นตอน ให้มันจะก็จะกลายเป็น เนี่ยถ้าได้ยินเสียงแล้วคือว่ามันจะเป็นโพรงข้างในนะครับแล้วก็นี้เลยเขียนนิดหนึ่ง ก็คือส่วนใหญ่ห้ามใช้ประแจนะครับใช้พวกไม้อะไรพวกไม้เพราะตัวเนี้ยมันเนี่ยตัวเนี้ยมันจะไปล็อกนะครับ เนี่ยตัวหมุนอยู่ข้างในเนี่ยครับ
ครับผม
มันจะไปเกี่ยวพวกนี้แล้วมันจะดึง ระวังเลยครับ
ต้องใช้ไม้นะ
ใช่ครับ แล้วก็คืออย่างไรผมตั้งเม็ดขนาดนี้ปุ๊บพอเราไปตากปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเม็ดเล็กนะมันจะหักเอง เราไปตากเราหาอะไรมาเกี่ยวเอา
เอาบอกก่อน
เราต้องตากอยู่แล้วพวกนี้
ไป
ถ้าอยากให้ ถ้าอยากอัดประมาณปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือเราต้องหาเนี่ยร่อนดีๆ มาร่อนก็คือเนี่ยประมาณขนาดนี้ก็คือแป๊บเดียวครับ
ออกกระท่อมด้วย <laughs>
ก็คือว่าเราหาสัดส่วนได้แล้วอ่ะ
เร่งมือหน่อยครับร่อนเร่งมือหน่อย
ก็คือตอนนี้เราหาสัดส่วนตัวนี้ได้แล้วใช่ไหมก็คือว่า
พอละอ่ะ
ผสมดินนี้2กระสอบแล้วก็ปุ๋ยกระสอบหนึ่งตอนนี้น้ำ2บัว3หรือ2 3หรือ2อ่ะ
3ครับ
เนี่ยถ้าเราหาได้สัดส่วนนี้ก็คืออัดได้สบายมากเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เดี๋ยวเราหา
ใช่ครับก็คือเนี่ย นะแป๊บเดียวครับ เนี่ยเราก็สามารถ
ทำสองคนสบายคนหนึ่ง
ก็คือคนเดียวก็ได้คือว่าเราหาได้แล้วเราแค่มา หาปุ๊บแล้วก็ทำหินออกได้หมดเราก็แค่โรยใส่ลงไป ก็ถ้ามันได้ยินเสียงก็คือว่ามันจะเป็นโพรงข้างใน เนี่ย นะครับ พอมันลงไปปุ๊บมันจะเงียบเอง
อีก มันเป็นตรง
ตัวเนี้ย ง่ายๆตอนนี้ผมตั้งให้แล้วนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนอกจากว่ามันจะติดหรืออะไรเราต้องรื้อออกแล้วเราต้องมาตั้งใหม่แค่นั้นเลย ตัวนี้เราแค่ผสมได้นี้เราก็แค่เราอัดเราใส่ตัวนี้เราไม่ต้องยุ่งก็ได้ครับเพราะตอนนี้ผมตั้งให้แล้ว ง่ายๆเม็ดสั้นเม็ดยาวผมก็ตั้งไว้ให้หมดแล้วเราแค่หา อัดเนี้ยมาลงไปได้ นอกจากว่าเราจะโดนหินแล้วเครื่องมันหยุดเองเราก็ต้องรื้อออกแล้วเราต้องมาตั้งใหม่หาใหม่ ว่าเราต้องการให้เม็ดมันออกเยอะประมาณขนาดไหนถ้าอยากออกเยอะมากเราก็ตั้งตัวนี้เพิ่ม ตัวนี้เพิ่มแต่ว่ามันจะกินแรงมอเตอร์แค่นั้นเลยครับ คือตอนนี้เราไปเรื่อยๆ
ครับตั้งแบบไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับไปเรื่อยๆก็คืออัดไปเรื่อยๆเราไม่ได้ทำไปขายไปอะไรใช่ไหมครับคือใช้เองเนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยแป๊บเดียวครับเนี่ย ร่อนมาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่เลยเราก็มาเทอย่างนี้เลยครับ ให้มันไล่ตัวนี้ออกมาอะไรเงี้ยก็คือแค่นี้เลย
ใช่ก็คือตัวเม็ดเก่าที่มันอยู่ในรูจานอ่ะมันจะออกมา
ไล่แค่นี้เลยเราก็เอาตัวเนี้ยมารองเราไม่ต้อง
ใช่
เราก็แค่จับเอามาใช้งานใหม่ได้ ก็คือมันมีพวกอันนี้
แค่ไล่ตัวนี้ออกเนาะ
ใช่ครับก็คือขอแค่เม็ดเนี่ยแค่นั้นเลยครับ เห็นไหมโล่งเลยครับนี่โล่งเลย
อืม
เราไม่ต้องมานั่งเคลียร์ไม่ต้องมาอะไรเงี้ยคือมันโล่งไปแล้วนี่คือเสร็จแล้วครับขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เลย แค่ดูแลมันก็คือระวังที่ผมบอกเลยคือหินกับ